นี้เป็นครั้งที่65ตรงกับวันที่13มกราคม2 5 6พรเ้าข้าพเจ้าประดวันวงนาขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสารบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระพาังปฏิเดนะเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายข้าพเจ้านี้ อนุภาพแห่งคุณพระตรัตตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทศพจงรวมเทวดาสำมันตาจักรวาลเรสุอัตระคันชันตุเทวตาสัตมังนิราชันสารสุนันตุสังฆโมขังสัตเทกาเมจารูเปคิริสิขะรัตเตจันตาริเขวิมาเนทีเปรัตเถจขาเมตารุณะคะหเนเคหาวัตุมะฮิเคเตภูมิมาจายันตุเทวาชลาธะลวิสเมยักขะ พระนาคาตินท anyway ah, ันตาสันติเกยังมุนิรวัจนาอสาทวเมสุลันตุธรรมมาสวนากาโรยามะพันตาธรรมมาสวนากาโรยามะพันตาธรรมมาสวนากาโรยามะพันตาบทสวดนามากาสิทธิคาถานามโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโมตัสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจคิริยาคาถา นัตถ an ิเมสรนังอัญญ an ังพุทโธเมสรนังว an ังเอเจนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวังเอเจนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวังเอเจนะสัจจะวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสสดปะหาการวิโกนาโถ ติอาทธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฐายาสภพปานินางปุเรตวาปรมีสภะปตุสัมโพธทมุตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหูตุสพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถอิตายาสภพปานินางปุเรตวาปรมีสภาปัตตสัมโพธทมุตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาหูตุสพุปัตถวามหาการุณิโกนาโถสุขายาสภพปานินางปุเรตวะปรมีสภะปตุสัมโพธิมุตมัง เอเตนะสัจจวัชเจนะมาโหตุสภุตถวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสังยังภะควาสัเีสุทาติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจถิปัญจมาเตหิภิกขุสเทหิสัพเเหิวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยหุเยนอสันวจิตตาโหติภคะวะตังทัสนายาภิกขุสังคันจาอาคาโจตุนอาสุทาวาสกายิกามัง เอตัทโธห์ศอายังโขภควาสเกสุวิหารติกะบิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเซนะสัจทิงปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโหติภควันตังทัสนายาพิคุสังกาจักยานุนะมยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมียามะอุปสังกมิตวะภควาโตสันติเกปัญเจคขาคาถาภาเสยามาติ โหตาเทวตาสยยาถาปินามะราวาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสม humanity, yem, ิเชยยาเอวะเมวัสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพคะภวตัวปุรโตปาตุระหังสุอาชาโหตาเทวตาพคะวตตาภิตตวาเทิตวะเอกะมันตังขังสุเอกะมันตังพิตาโคเอกาเทวตาพคะภวตัวสันเกี๊ยมังค่าถังอาพาสียมะหาสมายุปวนาสเมิงเทวะกายา มายังทักคิตาเยว,วะอัปปาสิตาสังคันติอตาคาโคอปาลาเทวตาภควัโตสัตติเกอิมังขาดังอาพาสิตาต,ตระพิขโวสัมมาทาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะงคังสุสาราธีวะเนตานิคาเหตะวาอินทริยานิลักขติปัติตาติอตาภาโคอปาลาเทวตาภควัโตสัตติเกอิมังขาดัางอาภาสิเจตวาสีลังเจตวาปาลีขังอินทะคีลัาโคหัจมาเมสาเตจัลันติ วิมาลาจักขุมตาสุทันตาโสสุนาคาติอัตคโหอภาลานเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาทางอภาสยเยเกจิพุทางสลานคตาเสนะเจขมิสสันติอบายาภูเมิยงาหายะมนุสังเทหังเทวกายังบุริปุเรสันติติโขภควาพิคูอามันเตเสเยภูเยนะพิคเวทัสุโลกาธาตุสุเทวตาสัมนิปติตาหกติจถากตังทศนายยาพิคูสังคันจามีปิเตพิคเวอเหสุงอาติตามัทฐานะ สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควาตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิบาติตาเหะสงเสยยาถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวพวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควาตานังเอตปารามาเยวะเทวตาสันนิปาติตาพวิสันติเสยยาถาปิมายหังเอตระหิอาจิคิสมิภิกขเวเทวกายานังนามาริกิติอิสมิภิกขเวเทวกายานัง กิตติสนามานิเทศิกสมิพิโคเวเทวกายานางนามานิตังสัตตุนาถาสัตถุปังมานสิกาโลทะภาสิสมิติเอวัมพันเตติโคเตพิโคภะพวโตปัญจโสสุขภะวะเอตตาเทวุจักสิโลกะมนุกัสสมิยัตถะภูมมาตธาสิตาเยสิตาสิริขภะลังภะหินันตาสมาหิตาปูถุสิหาวะลัลีนาโลมะหังสัพพิสัมพุโนโอทาต นาสาสุธาวิปัสสนะมนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวะวะเนกปิละวัทเวตตุอมันตยิสัทธาสาวกเกสสะเนระเตเทวกายาภิกขันตาเทวิชานาถพิทโวเตจ่าอ e ัตตปะมักระมุงสุตวะพุทธสัสสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสนาทัสนังอเปเกสัตถะมัทขุงสหัสสางอาตัสเตลิสตังเปเกสหัสสานาอมนุสสนามัทสุงอเปเกัตะมัทขุง ิสาสะปาพุตาอาหุตันจะสัพังปภิญญาญาวะวะคิตรวานาจักขุมาจาตุอัมตยิยิสัทธาสาวเกศสาวเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณาถภิกขโวเยโวหังกิติยสิสเมคิราหิอนุบุพภะโสสัตาสหัสาาสาวยขาภุมมากบิลวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวันอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมธมานาะพิกามุพิกุนาสมิติงวนัง สหัสสายะวัตตายะคานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันลันโตยะสัตสีโนโมธามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังสาตาทิลาจิตสหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันโะวันโตยะสัตสีโนโมธามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนังอิเจเจโสละสัสสหัสสายะขานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันโะวันโตยะสัตสีโนโมธามนาพิกามุงพิกุนังสมิติงวะนัง เมษบิตาปัญจสตายักษานานาตะวันนีโนฮิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสศิโนโมธามนาพิการมูพิขูนางสมิตริงวันัางคุณพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสานังคุณโยนางสตาสหัสังยักษานางปายรุปาสติคุณพิโรราชาคหิโกโสปาค่ะสมิตริงวันังปุริมันจะที่สังราชาทัตตะลโถปัสสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายะสสิโส ุตตาปตัสสะภะโวอินทนามามหตภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานังทักษิณันจ่าที่สั่งราซาเวรุณาโหตับปัสสติกคุมพันธานางอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตาปีตัสสะภะโวอินทนามามหัตภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมธามนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง มันจทิสังราชาวิรูปโคภาษาสติกนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทานามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีนงโมธามานาภิกามงภิกขุนาสมิติงวานังปุตตาลันจัทิสังราชากุเบโรตปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสีโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทานามามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยาสัตว์ศโมธมานาพิกามงคขูนาสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตตาลักโถทัพคีเนนาวิรุณทักโคสิเนนาวิรูปขูกุเวโรอุตาลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจัตพุรุทิสาธันทละมานาอัศังสุวันเอกปิละวัทเวเตสัมมายาวินทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจวิปูโตสหจันทาโนกามาเศธโถจัดินุคันทุนิคันทุจัปะนาโตโอปะมันโยจัก สูตโจตจะมาติจิตตเสโนจากคันธโพและโรฬาชาสโนสโพโอ,อาคูบันจสิขโคเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจากราชานคันธภาสหาราชุทิโมธมานาพิกามุพิขุนาวสมิติงว่านังอาทาคูนาสพานาคาเวสาลาสหาตัชากากรรมพระสัตตลาอาคูบายาคาสหายาถิพยามุนารัตถตลา คูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหานาคุโสปาราสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหัสาันติทิฏพาธิชาปักขิวิสุทธิจักขูเวหายาสาเตวันามัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชาณมาสสสุปนาโตเขมามากาสิพุทโศนยหาหิวจาหิอุภาเวยันตานาคาสุปนาสัตนามกลงสุพุทังจิตาวสิระหัตเถนะอาสมะ สมุทรอาสุราสิตาพาตโลวัสวัตเสเตอิทิมนโตยัสสิโนกาละกัญชามหะพิสมาอาสุราธานาเวคาสาวเวปาจิตติสุจิติจักปะหาราถปะหาราโทนโมุจีสหสตัจตจปริพุต,ตาน,นังสัพเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพระดิเงเสนังพาหุาพหัทธะนุปาคมงสมะโยธานิพันเตปิขุนางสมิตริงวะนาง โมจเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวโสโมจยัสสาสหเมตตาการุณากายิกาคูเทวยสสิโนทเสตธาสากายาสภินานตวนิโนอิจมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสินโนโมทามนาภิกขโมภิคุณังสนิทิงวานังเมตุจะเทวาสหิจอัสมาจัตุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา ลักขัตตาฤิปุระคิตวาอาคูมัตระวหกาสูนางวสาวูเสธโถสโคปาคัปเรตทะโทเสเตรัสะทากายาสัเพนานตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโนธมานาติกขโมภิขุนาวสามิติงวานังอาคาโคสหะูเทวาชาลมัคคิสิขาลิวะอริทกาจะดชาจาปุมาบุพานิพาสีโนวารุณาสหธรรมะจัจจุตจาจัอเนชกา ุเอยาลุจิราอาคูอาคูว ana, าว to สวาเน,น,นส,ส,สีโนทเสเตทัสาธากายาสัพเพนานัตวันีโนอิติมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัสัสิโนโมทมานณะติการมุงพิขุนางสมิติงวานังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตามาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัคขภหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราพามหาปาราพาอาคูเทวายัสัสิโนทเสเตทัสาธากาย ทีนาตตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมูธานะพิกามูพิกูนางสามิติงวันนางสุกากรุมหาารุณาอาูเวคณนาสาสหโอทาตะไคระปาเมฆาอาคูเทวาวิจักคนาสัทามัตตาหาราคาชามิสกาจายัสสสิโนอาทายังอาคาปชนโนโยทิสาพิวัสติท้เสตทัสาทากายาสัพเทนาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมธมานาภิกษุโมภิฆูนาสมิติงวนังเสีมิยาตุสิตายามากัฏกาจะยะสัจสีโนสัมพิทากาลามาสิตาโธตินามาจะอาสวาวะนมิมารตินโตอาคูอักขูปะณิม,มิตา,าทัศเตทัาสถา,ากายาสัพพินานะตวาน,นิโนอิติมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยะสัจสีโนโมธมานาภิกษุโมภิฆูนาสมิติงวนัง เทเทเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันิโนนามันวเยนะอคันฉุงเยจันเยสัติสาสหะปาุทธชาติมัขิลังโอคาตินะมานาสวังทักษิโมคาตาลังนาทางกันทั้งวะอสิตาติตังสุขมาปรมัตโตจาปุตตาอิธิมัตโตสหสันนังกุตมาโลติโสจาโสปคาสสมิติงวะนังสหัสสภะสหัสสพัมมะโรกานางมหาพัมมาพิติจติอุปะ โนชุติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปันเจกวัสวัติโนเจสังจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจากสเพยพิกันเตสินเทเทเวสพามเกมาลเสนาอภิกามีปัสสกันนะหัสสะมันทียังเอทะคันนะหทะพันธะทะลาเคนะพันธมะทูโวสมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิตะโกจิตนางอิติจัตถะมหาเสนงกันนะหเสนังอภิสายิ นินาตะรามหัจจะสลังกัตะวานะเพราวังยะาถาปวัสสะโกเมโคานธนยันโตสวิชุโกตถา,าโสปัจจุทาวันติสังคุโทอาัยยังวะเสจันจะสัพพังอภิญญายาวะววะคิตธวานะสักภุมาตาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเคสา,สาสเนระเตมาลาเสนาภิกกันตาเตวิชานาถภิกขโว จะอัตระปะมะกรงสุตตะวพุทธศาสนาเงาวีตะราเคหิตปะคามมงเนสังโลมันปีอินชยุงสัพเพวิตตะสังฆามาพยาตีตายาสาัสสินโนโมทันติสหพูเทหิสาวกาเตชนีสุตติบทสวดจุลชัยยาปรากรณโมเมพุทธเตชนสารตนกตายะธรรมมิกาเตชาประสิทธิประสิเทวานารายาประเมสุราสิทธิพมมาจะจะอินทาจะอินทาจะจะปุโรกา พีรักกาสมุทาภูตุงคังคาจะสำพักสะพังมัชยยะประสิทธิภาวรรตุเตชัยยะชัยยะธณีธรณีอุททีอุททีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคัคนละตนลลาทิสายนิไลสายเสนะเมรุราชกุณนาทีชัยยะชัยยะคำพีละโสพีนาเคธนาเคปีสัจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะ สาราชัยยะชัยยะจำปาทินาคาุรัคันโถชัยยะชัยยะคัจฉผนาตุโงสุกราคูชงสีหะพยักคติปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขคยาตาชิตะชิตะเสนาเีปุลณาสุทินารดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาศีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณาญาเขชัยยะชัยยะลักเสสุรภุชาเตชาชัยยะชัยยะพัมเมนกคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชศรชัยชัยยะชัยยะปัทวีสัพพังชัยยะชัยยะอะระหันตาปัญเจกัพุทธสะวังชัยยะชัยยะมะเหสุโรหะโรหะรินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณนโกวิรุปโคจันทิมารวิ อิโทจัเวนะเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจักทิวาโยจักปชุนหูกุมาโรทัตรัตโกภัทาระสะมหาเทวาสิทธิปะอิสิทธิตาปะสะอาทยโยอิสิโนสาวกาสัทธาชยะราโมภวันตุเตชยยะธมโมจัสังโฆจัทัสสะปาโลจัชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะโสธีภวันตุเตเอเตนะ เตเชนโหตุเตชยะมังคลังชโยบิชโยบิพุทธะสิริมาโตอายังมาลาสะจัปปาปิมาโตะปราชโยอุโคสยยมโพธิมเทปะมุทิตาชยาสัทภมคนาเมหสินโนชโยบิพุทธะสิริมาโตอายังมาลาสะจัปปาปิมาโตะปราชโยอุโคสยยมโพธิมเทปะมุทิตาชยาสัทภินทคนาเมหสินโนชโยบิพุทธะสิริมาโตอายังมาลาสะจัปปาปิมาโตะปราชโย โอโคสยยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทรวคณามเหสีโนไสยโยปิพุทธสสิริมโตอายามารัสสจัปปาปิมโตปราชโยโอโคสยยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตาถาสุปันนคณามเหสีโนไสยโยปิพุทธสสิริมโตอายามารัสสจัปปาปิมโตปราชโยโอโคสยยมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสีโน โยปิพุทธศาสสิริมาโตอายังมาลัสสัจปาปิมาโตมาราชโยโอโคสายันโพธิมันถิปโมทิตาชัยยะตาสุสัพมะคนามเหสีโนชัยยันโตโพธิยามูเรสักกายนังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยามังคะเลอะปาราชิตะปักังเกสีเสบัตวีปุกะเลอักพิเสเกสัพพะพิธานังอักขปโตปะโมทติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปปะขาตังสหุทิตัง สุขาโนสามูขุโตจะสุยิตถังพัมมะจาริสุป,ปะถังขีนางกายะกรมมังวาจารกัมมังปะถังคีนางปะถังคีนางบ้านโนกัมมังปะนิทิเตปะถังคีนาปะถังขีนานิกัตวานะละพัตถปะถังคีเนเอตอัฏฐ,ฐรารลัฏฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโธธาาหทสะหัสัะเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะอัสมิงธาในอธิคตา อายุกาสาัทธาโหตุจุขิตาโหตุสัพพธาลักขันตุสัพพาสตานางังลักขันตุชินาสาสนางังยากาจิปัฏฐานาเตสังสพเพปุเรนตุมโนนัฐายุตากาเรปวสันตุวสังวสาวราหากาโลคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอราหารันตุยาถาละหัง สวดธรรมะนิยามสุตังเอวอมเมสุตังเอกังสามัญภะควาสาวัติยังวิหารติเชตวนันีากปิดทิกัสอะราเมตาตาลโขภะควาพิกขูอามันเติพิข,พขโวติภะทันเตติเต de, พิขูภะควาโตปัญจสสูงภะควาเอตทาวจะกุปาทวาพิขเวตาถาคาตานางังอนุปาัทวาตาถาคตานังทิตาวาสาทาตุธรรมทิตตา,าธรรมะนิยมตาสัพเพสังขาราริจติ ตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาสิกเตเทเสปัญญาเปติปันธาเปติวิวัลติวิภัชติอุตาดีกโลติสเพสังขาราอนิจจติปุปธวาภิคเวตถาคตานางอนุปธวาตถาคตานางทิตาวาสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสสังขาราทุกขติตางตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อิสมตวาอาจิกเตเทเสปัญญาเปติปัญทาเปติวิวลติวิภัสสติอุตาลีกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปัฏฐวาภิโคเวสถาคตานังอนุปัวาสถทขาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมะลตตาติตังตถาอโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวาอาจิกเตเตเสปัญญาเปติปัญทาเปติวิวลติวิภัสสติอุตานีกโรติ เพธรมาณตติอิทัมาโวจ่าพะควาอัตตมะนาเตพิกุพะควาโตภาสีตังอภินันทุนติบวชพสทเทกาลตะคาถาอติตังนานาวะขเมยะนัปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มายะธาตีตามปัทีนัยะธาตะ ญาทตีตปัตถีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันันจะโยธรรมังตัดธัตถะวิปัสสติอสังหิลังอาสังกปังตังวิธานุพรุเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงคอนแขงขอบคุณพราะปูตอากาศเช่นนั้นไว้ัจเชวากิจจะมาตัดปังโกชัญยังโกชัญยามรณงสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พุ่ง นาฮินโงสังคาลันเตนะมหาเศเนามัมจุนาเพราะความผ,ามผ,ด,ามผดเพราะการผดเทียงต่อมัจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเวังวิหาริม,มาตาปิงอโหลาม,มาจันทิตัง,ต,งตังเวพาเทฆระโตติสันตุปชิกเตมุนีผู้มีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขนันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่มาเพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวขปัจเจเวคณนะ สังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา วังชีวิตตังชีวิตของเราไม่ยั่งยืนทุกวังมรณาความตายเป็นของยั่งยืนอวสังอมยะมาริตตพังอันเราควรจะตายเป็นแท้มรณะปิโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณาเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวตตะควรที่จะสังเวทยางกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเตตะวิญญาโนพันปัสจักวิญญาณ กิทโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธทิตเสดจติจากนอนทับปฐวีงซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีกว่าปรดุดว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนีรับฐามหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหาลาักาาไม่เที่ยงหนออุปาทะวะยะธรรม,มโนมีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปปัชิตวานิรุชันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมตับไปเตสังอุปสมุสุขโขความเข้าไปสงบ ยังงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังจะตายมาดิงสูตรจะมาริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตเทวห่างมาริสมิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอถะสังสย,ยูความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสดเมตาย,ยัางกินจิยังกินจิกุศลังกรรมมังสัพเพหิต เตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวอาสเมิงฐาในอธิกย์ตาทีคายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุมาตาปิตุสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเอยาติกาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุสัพเพอาริยุปัชชยยาสุขิตาโหตุทุกขะปมุจันตุ นักขันตาสุวิตาโหตุทุกขาภูตัญตุสัพเพเทวาสุวิตาโหตุทุกขาภูตัญตุสัพเพสามิตินังสามิชันตุบูบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถายาเทวตาสัตติวิหารวาสิณีถุเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิง ธรรมทาเนนะผวันตุปูชิตาโสถิงกโลเตทะวิหารมันทะเลเสลาจะมัชชะนวการจะพิฆาโมสารามิกาทานาปฏิอุปสการามาจะเทศะนิขามาจะอิสระสัมปนาภูตาโสกิตาผวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัถฐโอปปปาติกานิยานิการธรรมวราปฏิจเตสเพปิทุขาากขสสกะโลตุสังขยัง สตุ์จีรังสัตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคณาสัพโขโหตุสัพโวะอัธยาจะหิตายะจัตมเหรละขันตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติิงสัมปาปุเนยามะธรรมเอมอัริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาทังปรเวสันโตกาเลเทโวปวัสสันตุพุทธิภาวยาสตานังสัมมิทังเมตุเมทะนิงมาตาปิตาจัตัตราชังนิจจังละขันตุ ขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัดชังรักขันตุสพัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขขพยายมปัตตาจะนิพยาสโสกปัตตาจะนิสโสกลโหตุสัพเพปิปานิโนเทตาวตาจะอามิหิตสัพตงคุญยสัพป,ปทังสัเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมป,ปติสิทธิยาขานังทาทานตุสัพทยาสีาลังนักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตตาโหตุขันสันตุเทวตาคาตาสุมังคระคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลัขันตุสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตตาปัญเจกานันจะยังพปรรังอรหันตานันจะเตเชนะละขนันพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัญเจกานันจะยังพปังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัญเจกานันจะยังพปังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปตตาปัญเจกานันจะยังพปังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธมิสัพปโส สัพเพพบุพระพัฒนาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเตน,นละลักขันพันธามิสัะพ,พโสโด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้สวดสัยธยาพระพุทธมนี้ข้าพระเจ้าขอนองกก้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่ส,สวรรคลาลัยขอ,อส่งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้แคล้วคล่ดปลอดภัย ภูโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อาสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแค่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในว่าทําคํคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทศเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาัตว์ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ ดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมชงอนุภาพแห่งมงคลไปสูส่มัสยุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัสยุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเร็ได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการ